หลังจากชัยชนะ 3-0 ของลิเวอร์พูลนะครับที่มีต่อเบิร์นลีย์เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับทำให้ลิเวอร์พูลเองตอนนี้โควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกใกล้เข้ามาจริงๆแล้วล่ะครับ ต้อนรับผู้ชมเข้าสู่คุยทศเวลานะครับอยู่กับผมทศพลรัตนะนะครับคุยทศเวลาใน EP นี้ก็มาพูดกันถึงหลังเกมที่ลิเวอร์พูลนั้นบุกไปเอาชนะเบิร์นลีย์ได้นะครับก่อนจะพูดถึงเรื่องของเกมการแข่งขันไปดูไฮไลท์กันก่อนเลยครับ ไปดูไฮไลท์ที่เทิร์ฟมัวนะครับลิเวอร์พูลเจอกับเบิร์นลีย์ครับ จังหวะนี้ยิงมาได้ชาร์จโอ้โหเกือบไปเหมือนกันนะครับ ซาดิโอมาเน่นะครับ บอลชาร์จด้วยซ้ายโอ้โหหลุดกรอบออกไปครับ จังหวะที่เทนส์ครับยิงฉลับมาเล็กน้อยนะครับ มาเน่ได้พยายามลองเข้าฮอตแต่ว่าไม่เข้ากรอบครับ โอกาสของเบิร์นลีย์เจ้าบ้านบ้างครับ เปิดยาวมาอ้าวคู่เซนเตอร์ประกบไม่ดีได้ยิงก่อนเลยโอ้โหเกือบไปครับความเข้าใจกันในคู่เซนเตอร์ของลิเวอร์พูลยังคงมีปัญหานะครับนี่ปล่อยให้วูดได้ยิงโอ้โหแต่ แม่ลูกนี้อย่างน้อยๆไม่ต้องเข้ากรอบครับโอกาสลิเวอร์พูลบ้างครับเตียโก้พัก 1-2 สวยได้ยิงโอ้โหหลุดออกไปนิดเดียวครับ เตียโก้กันดาร่านะครับเล่นชิ่ง 1-2 กับโมซาร่าสวยแล้วแต่ว่าจังหวะยิงมันโอ้โหบิดมากไปหน่อยครับหลุดเสา2ไป ยัง 0-0 ครับโอกาสของเจ้าบ้านครับเบอร์ซี่ ให้ออกมาซ้ายแตะคืนแตะหนึ่งจังหวะแล้วซัดด้วยซ้ายลูกนี้ยังไม่ผ่านมืออลิสันเบเกอร์ครับ ลูกยิงของแม็กซ์นิลส์โอ้เข้ากรอบด้วยครับแต่ว่าไม่หนีมือของเบเกอร์เท่าไหร่ครับ จังหวะลิเวอร์พูลครับ บอลเลยมาโรเบอร์สัน ครอสเข้าไป ลูกนี้โมงชงมาแล้วได้ยิงโอ้โห ข้ามคานครับเกือบไปครับนาเดียลฟิลิปพักลูกนี้แล้วยิงโอ้โห หลุดออกกรอบไปครับยัง 0-0 จังหวะของโรเบร์ตสันครับให้เข้ามาแล้วเฟมิโนเรียบร้อยเลยครับ1-0ครับโรเบโตเฟมิโนครับช่วงท้ายครึ่งแรกจังหวะที่มาเน่ให้มาโรเบร์ตสันหัก45องศากลับมาครับโอ้โห วิ่งแซง เกมรับของเบอร์สลีย์มาครับแล้วก็แปด้วยขวาครับเข้าไป 1-0 ครับครึ่งแรกลิเวอร์พูลนำ ครึ่งหลังครับ ซาดิโอมาเน่ ดึงจังหวะครับมาเน่เปิดเข้ามาแล้วโขก 2-0 ครับโอ้โหเรียบร้อยครับ ประตูแรกของนาธานีเอลฟิลิปนะครับแนวรับวัย 24 ปี ดูจังหวะที่ขึ้นโขกโอ้โห ด้วยรูปร่างสูงใหญ่ 190 เซนติเมตรของเขาเลยครับแล้วดูจังหวะเทคนี่ ยอดเยี่ยมเลยครับเอาชนะเบนมีได้ โอกาสของเบอร์ซี่ครับลูกเตะมุมเปิดมาเสา2โมงไปเดี๋ยวเอาเคลียร์มาเฉยเลยครับโอ้โหเกือบจะตีไข่แตกได้ครับ โอ้โหยังโดนโหม่งทิ้งออกจากเส้นได้ดูภาพช้าครับ โหม่งลูกนี้โอ้โหอยู่ที่เส้นแล้วเคลียร์มาได้เป็น นาธาเนียลฟิลิปครับ อยู่ถูกที่ถูกเวลาครับทำให้ลิเวอร์พูลยังไม่เสียประตูแล้วออกเล็กเชมเบอร์เลนครับลงเป็นตัวสำรองล็อกเข้าซ้ายยิงเรียบร้อยเลยครับ3-0ครับนาทีที่ 88 จากอเล็กออกเล็กเชมเบอร์เลนลิเวอร์พูลเก็บ3คะแนนได้สำเร็จครับ นั่นก็เป็นไฮไลท์นะครับจาก True Vision ที่นำให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับก็ 3 ประตูจากลิเวอร์พูลย้ำกันอีกครั้งว่าได้ประตูจากโรเบโต ฟิมิโน่นะครับนาธาเนียลฟิลิปแล้วก็อเล็กออกเล็กเชมเบอร์เลนในช่วงท้ายเกมนาทีที่ 88 นะครับหลังจากจบเกมนี้ไปแน่นอนแล้วว่าอันดับตารางคะแนนของลิเวอร์พูลนั้นถือว่าพวกเขา เข้าใกล้โควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแทบจะเกือบจะแบเบอร์เลยก็ว่าได้เพราะว่านัดสุดท้ายของพวกเขานั้นจะต้อง ลงเล่นเจอกับคริสตัลพาเลซซึ่งพวกเขาได้เล่นในบ้านซะด้วยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรสำหรับลิเวอร์พูลถ้าไม่สะดุดเองนะครับส่วนเลสเตอร์ซิตี้นั้นพวกเขาจะต้องเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับโอ้โหก็ เลสเตอร์งานหนักกว่าแน่ๆแหละครับส่วนทางด้านของเชลซีเองก็ต้องเจอกับแอสตันวิลล่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทั้ง3ทีมนี้ยังคงมีลุ้นในการไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไม่ใช่ว่าลิเวอร์พูลเก็บ3คะแนนได้เมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วจะได้ไปเลยนะครับยังต้องลุ้นถึงนัดสุดท้ายแต่สถานการณ์นั้นอย่างที่ได้บอกไปใน EP ก่อนหน้าคือมันอยู่ในมือของลิเวอร์พูลแบบ 100% แล้วเพียงแค่เขา สู้กับตัวเองชนะให้ได้ทุกอย่างจบครับเพราะว่าลูกได้เสียพวกเขาก็ดีกว่าเลสเตอร์ซิตี้อยู่ถึง4ประตู จะมี ฟ้าถล่มก็คือเลสเตอร์ไปยิงท็อตแนมฮอตสเปอร์เละเทะแล้วลิเวอร์พูลชนะได้แค่ 1-0 เละเทะนี่คือ 5-6-0 เลยนะฮะเลสเตอร์ต้องทำให้ได้แบบนั้นเลยซึ่งแหมโอกาสมัน เป็นไปได้ค่อนข้างยากนะครับแต่ไม่ใช่ว่าอะไร จะไม่เกิดขึ้นนะครับอะไรมันก็เกิดขึ้นได้แหละในเรื่องของฟุตบอลเพราะฉะนั้น นัดสุดท้าย 4 ทุ่มนะครับวันอาทิตย์เตะพร้อมกันทั้ง10คู่ทรูวิชั่นถ่ายทอดสดให้ได้ชมทั้ง10คู่พร้อมกันเลยนะครับก็ ลุ้นทีมที่คุณรักกันได้วันอาทิตย์นี้ว่าจะจบอันดับที่อะไหรนะครับหลังจากจบเกมของลิเวอร์พูลมีนักเตะคนหนึ่งที่อยากจะพูดถึงนะครับแล้วก็เชื่อว่าหลายๆสื่อเองก็พูดถึงนั่นคือนาธาเนียลฟิลิปอ้าวนาธาเนียลฟิลิปกองหลังวัย 24 ปีรายนี้โดดเด่นอย่างมากในการเล่นเกมรับและก็ทำประตูได้ด้วยซึ่งแน่นอนครับมันเป็นประตูแรกในพรีเมียร์ลีกอังกฤษของกองหลังรายนี้นะครับ หลังจากจบเกมมีการให้สัมภาษณ์ออกมาโดยเจ้าตัวบอกว่าเกมนี้มันหนักสุดๆต้องใช้ความแข็งแกร่งเข้าปะทะเพราะว่าอย่างที่บอกแหละเล่นกับเบิร์นลีย์ผมวิเคราะห์ไปแล้วว่าเบิร์นลีย์นี่โจมตีลูกกลางอากาศใช้ลูกหนักเข้าสู้อยู่แล้วนะครับโดยทางด้านของ ฟิลิปนั้นบอกว่า ให้สัมภาษณ์ว่า อะไรที่เขาชอบมากกว่ากันระหว่างการทำประตูได้กับ 1 จังหวะที่เขาเคลียร์บอลออกจากเส้น ทางด้านของนัทฟิลิปบอกว่าที่ต้องชอบที่สุดก็คือการเคลียร์บอลจากเส้น เพราะนั่นคือหน้าที่ของเขานะครับ นั่นคืองานของเขางานของกองหลังคือหยุดไม่ให้ลูกบอลเข้าตะข่าย ส่วนการทำประตูได้นั้นมันเป็นโบนัส เพราะฉะนั้นเขาชอบการเคลียร์ออกจากเส้นในจังหวะนั้นมากกว่า ซึ่งก็ได้ดูไปแล้วในไฮไลท์นะครับ ใครยังไม่ได้ดูก็ย้อนกลับไปดูได้ไฮไลท์ที่เรานำมาฝากกันนะครับ ผลงานของเจ้าตัวเนี่ยลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไป 14 เกมเป็นสำรอง 2 เกมนะครับ ทั้งหมดนะนี่คือ overall ทั้งหมดนะครับ 1 ประตู 1 แอสซิสต์เสียไป 2 ใบเหลือง แต่ผลงานเมื่อวานนี้ครับ เราพูดถึงผลงานเมื่อวานนี้ล้วนๆ เจ้าตัวเนี่ยถูกยกให้เป็น Man of the Match จากทางด้านเว็บไซต์ WhoScored เลยนะครับ เจ้าตัวเนี่ยเรตติ้งได้เต็ม 10 ได้ 9.5 ครับ แล้วก็มีการจ่ายบอลสำเร็จถึง 79%นอกจากนั้นชนะลูกอากาศถึง 9 ครั้งนะครับ แล้วก็แท็กเกิลชนะหรือว่าปะทะชนะด้วยลูกปกติเนี่ยไม่ใช่ลูกอากาศถึง 3 ครั้งด้วยกัน เป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมมากเลยคนเชียร์เลยครับว่าเฮ้ยติดทีมชาติอังกฤษไปเลยไหมโอ้โห เดี๋ยวรอดูอีกสักนัดหนึ่งใจเย็นแต่ว่าถ้าผลงานดีแบบนี้ แต่ไม่ใช่เมื่อวานที่มีข้อผิดพลาดนะครับ เมื่อวานเนี่ยยังมีข้อผิดพลาดในการยืนตำแหน่งในการสื่อสารกับคู่เซนเตอร์อย่างริดวิลเลียมอยู่พอสมควร แต่เมื่อผลงานทีมชนะ มันก็มีจุดดีมากกว่าจุดด้อยแหละ แต่ไม่ใช่ว่าจุดด้อยไม่มีเลยนะ ไม่ใช่ผมจะมาอวยแบบ100%นะ มันก็มีจุดด้อยอยู่บ้าง ยังคงต้อง รักษา คุณภาพในเกมแบบนี้ให้ได้ ผมเชื่อว่าในซีซั่นหน้าแนวรับลิเวอร์พูลจะสนุกมากขึ้นนะครับเวอร์จิลฟันไดกลับมาแล้ว โจโกเมสก็น่าจะทยอยกลับมา รวมถึงมีเจ้าฟิลิปคนนี้แหละ ถ้าลองได้ยืนคู่กับเวอร์จิลฟันไดโอ้โห นี่คือกำแพงสูงตะหง่า190 บวกขึ้นทั้งสองคน อยู่หน้าอลิสันเบเกอร์ โอ้โห นี่คือเกมรับที่ ลิเวอร์พูลอยากได้เลย หวังว่านี่จะเป็นคลื่นลูกใหม่ แล้วก็เป็น แนวรับ ที่ฝากความหวังได้อีกสักหนึ่งคนนะครับ นอกจากทั้งทีมชาติอังกฤษแล้วก็แฟนๆลิเวอร์พูลเองก็น่าจะชื่นชอบนะครับอ่ะนี่คือ หลังเกมการแข่งขันระหว่างลิเวอร์พูลกับทางด้านเบิร์นลีย์นะครับ ย้ำกันอีกครั้งเกมนัดหน้า ลิเวอร์พูลเจอคริสตัลพาเลซครับเลสเตอร์ซิตี้เจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ส่วนเชลซีจะเจอกับอาร์เซนวิลล่าสามทีมนี้ยังมีโอกาสลุ้นไปฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ส่วนอันดับที่ 6 นั้นสเปอร์เองยังลุ้นอยู่กับเวสต์แฮมเหมือนกัน แต่ว่า อันดับ 6 ลงไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ลุ้นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วเพราะว่าแต้มมันห่างแล้วนะครับ 67 กับ 66 คะแนน ซึ่งทางด้านของเวสต์แฮมมี 62 คะแนนมันไม่ทันแล้ว ติดตามชมได้นะครับ 4 ทุ่มตรง ทุกคู่ถ่ายทอดสดผ่านทาง True Vision ส่วนก่อนเกมจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวจะมาคุยกันในคุยทดเวลาใน EP ต่อๆไป เช่นเดิมนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยในคุยทดเวลานะครับ EP นี้ลาไปแล้ว เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับ สวัสดีครับ